ผ้าไหมพุมเรียง เอกลักษณ์ผ้าทอจากแดนใต้ มีแหล่งทอสำคัญอยู่ที่บ้านพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับศิลปะการทอมาจากชาวมาเลเซียและปากีสถานที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ด้วยลวดลายที่ละเอียด มีการยกดิ้นเงิน ดิ้นทองผสมในเนื้อผ้า รวมทั้งการใช้สีโทนเข้มอันโดดเด่น ทำให้ผ้าไหมพุมเรียง มีเอกลักษณ์จนได้รับการยอมรับให้เป็นอัญมณีแห่งผ้าทอภาคใต้ ครูหวันมะนุ้ยหมีม เป็นชาวพุมเรียงมาแต่กำเนิด คุณพ่อมีอาชีพออกทะเล คุณแม่ทอผ้าอยู่กับบ้าน ครูหวันมะในวัยเด็ก จึงซึมซับและรับเอางานศิลปะแขนงนี้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งการแกะลายผ้า การต่อเส้นไหม และการทำตะกอลาย ซึ่งถือเป็นหัวใจของการทอผ้าไหมพุมเรียง ตั้งแต่ครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งรัฐบาลในสมัยนั้นต้องการให้คนไทยในภาคใต้ได้รู้จักการทอผ้าไว้ใช้เอง จึงนำกี่ทอผ้าเข้ามาจากประเทศจีน และบ้านพุมเรียงก็ได้รับเลือกให้เป็นจุดเริ่มต้นศิลปะการทอผ้า นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็บอกว่าคนพุมเรียง เป็นคนมาเลเซีย กับปากีสถานมา ตั้งรกรากอยู่ที่พุมเรียง แล้วก็มีการทอผ้าแต่ถ้าเป็นกี่กระตุกนี่มาจากจีนคุณแม่เล่าให้ป้าฟัง ตอนที่อายุท่านสิบสามปี รัฐบาลตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลได้เอากี่มาสอนคนทอผ้าเพราะในหมู่บ้านนี้ไม่มีผ้าใช้ ก็ให้ทอกี่กระตุก ผ้าพุมเรียงสมัยโบราณเขาจะใช้ในงานพิธี งานแต่งงาน หรืองานบวช นะแต่ส่วนมากจะเป็นงานแต่งงานเยอะคนในสุราษฎร์ถ้าแต่งงานสมัยที่ป้าสาวๆต้องมาซื้อผ้าพุมเรียงแต่ชุดเจ้าสาว
ครูหวันมะจดจำลวดลายและวิธีการถักทอร้อยเส้นไหมไว้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลายดอกพิกุล ลายสร้อยแสงจันทร์ ลายเม็ดมะยม ลายยกเบ็ด และลายที่เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวพุมเรียง คือลายราชวัตรที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานไว้ให้กับบ้านพุมเรียง เมื่อครั้งเสด็จประพาส ชาวพุมเรียงจึงทอผ้าลายราชวัตรมาโดยตลอด ก่อนทอ ไหมจะต้องผ่านกระบวนการฟอกเพื่อให้เส้นไหมสะอาดและเนื้อนุ่ม โดยใส่สบู่กรด โซดาแอช และสารฟอกขาว ผสมลงในน้ำเดือด แล้วนำไหมลงแช่ เสร็จแล้วนำไปตากให้แห้ง ไหมที่ฟอกแล้วจะถูกนำไปย้อมตามสีของลวดลายที่ได้ออกแบบไว้ ปริมาณของสีเคมีที่ใช้จะถูกคำนวณตามน้ำหนักของไหม ซึ่งแต่ละสีจะมีวิธีคำนวณแตกต่างกัน เช่นในกรณีนี้ต้องการย้อมไหม หนึ่งพัน กรัม จะใช้สีแดงเบอร์ สามสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบ กรัมเป็นต้น จากนั้นนำเส้นไหมที่ฟอกแล้วลงต้มในน้ำสีนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้ต้องกลับไหมเป็นช่วงๆ เพื่อให้ไหมมีสีสม่ำเสมอเท่ากันทุกเส้น แล้วจึงนำไปตากแดด นำเส้นไหมที่ย้อมเรียบร้อยแล้วมาใส่ระวิง เพื่อกรอใส่หลอดด้ายขนาดใหญ่ด้วยเครื่องกรอไหมพุ่ง เส้นไหมในหลอดขนาดใหญ่นี้จะถูกนำไปกรอใส่หลอดขนาดเล็กหรือลูกเลี้ย โดยใช้เครื่องกรอหลอดเล็กเพื่อนำไปใส่กระสวย ทอเป็นเส้นพุ่งต่อไป ครูหวันมะ นอกจากสอนให้ชาวบ้านทอผ้าเป็นแล้ว ครูยังได้นำเครื่องจักรที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในการเตรียมเส้นไหม ทำให้สะดวกรวดเร็วและประหยัด เช่นเครื่องกรอเส้นไหมพุ่ง และเครื่องเตรียมเส้นไหมยืน
ก่อนที่ทำกับมือให้ชาวบ้านทำ แล้วเขาไม่ค่อยมีเวลากันก็ไปแกะปู ป้านี่ต้องเดินทั่วบ้านเลยนะว่าจะได้ไหมมาสัก สิบหลอดยี่สิบหลอดวันหนึ่งได้หลอดเดียว ก็เลยคิดว่าเออทำไงดี เห็นโรงงานที่พระประแดงเขายืนกอคุณหนึ่งกอสี่สิบระวิง เออถ้าเราพามาทำก็คงจะได้ ก็เลยเอามาตั้งตั้งยี่สิบปีได้แล้วนะที่มาตั้งอยู่ ก็คนหนึ่งคุมได้ประมาณสิบระวิง เครื่องสืบก็เหมือนกันเครื่องสืบผ้าถ้าชาวบ้านเขาจะเรียกเครื่องสาวผ้า ถ้าโรงงานเขาจะเรียกเครื่องสืบผ้าเพราะมันจะสืบต่อเนื่องไง ก็อันนี้เอามาก็ที่เขาโละทิ้งเหมือนกัน ต้องจ้างช่างมาตั้งมาอะไรติดตั้งให้เสร็จ
นำไหมที่ย้อมสีแล้วนั้นมาใส่ในเครื่องสาวไหมหรือเครื่องค้นหูก เพื่อเตรียมเป็นเส้นยืน โดยเริ่มดึงเส้นไหมผ่านช่องฟืมฟันห่างช่องละหนึ่งเส้นนับเป็นความละเอียดอ่อนและต้องอาศัยความอดทนอย่างมากในการสอดเส้นไหมทีละเส้นทีละเส้น และแยกเป็นไหมเส้นล่างและเส้นบน แล้วจึงนำเส้นไหมไปผ่านฟืมฟันถี่ช่องละสองเส้นโดยใช้ไม้เกี่ยวเส้นไหมทีละเส้นอย่างพิถีพิถัน เส้นไหมที่ผ่านฟืมมาแล้วจะดึงไปเกี่ยวกับเครื่องสาวไหมโดยจะสาวเป็นช่วงๆช่วงละเจ็ดสิบสองเส้นและสาวไปเรื่อยๆจนครบจำนวนเส้นที่ต้องการ เส้นไหมจะเคลื่อนผ่านเข้าม้วนไปเรื่อยๆจนหมด ในขั้นตอนนี้จะมีการใส่ก้านมะพร้าวเพื่อคั่นเส้นไหมเป็นช่วงๆเพื่อให้สะดวกในการค้นหาเส้นไหมที่ขาดในขณะทอและเพื่อไม่ให้เส้นไหมพันกัน แล้วนำไปเข้าฟืมฟันหวีที่ใช้ในการทออีกครั้งก่อนนำไปติดตั้งไว้ในกี่ทอผ้า จากนั้นจะเป็นการเก็บตะกอ การเก็บตะกอคือการเตรียมเส้นไหมเพื่อให้เส้นไหมถูกแยกออกเมื่อเท้าเหยียบจนเกิดเป็นช่อง ให้ไหมเส้นพุ่งเคลื่อนผ่านเส้นยืนไปได้ ครูใช้กี่ทอผ้าสองประเภทคือกี่กระทบเป็นกี่พื้นเมืองแบบโบราณที่ใช้ในการทอผ้ายกดิ้นทอง และกี่กระตุกในการทอผ้าพื้น
ต้องใช้ไม้อันนี้เก็บลายพอเก็บลายขึ้นมาแล้วก็ผูกตะกอ ตัวนี้คือหัวใจของผ้ายก พอผูกตะกอเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทอได้ก่อนทอก็ต้องยกยกอันนี้แล้วใส่ไม้จูด ใส่ไม้จูดเล็กๆเพื่อจะทำลายเรียงลายไว้อันนี้คือเรียงลายนะ เนี่ยต้องยกค่อยๆสอดไปทีละนิด อย่าให้มันติดนะถ้าติดแล้วใช้ไม่ได้ นี่แหละคือยกการยกดอกผ้ายกพรมเรียงลายสร้อยแสงจันทร์นะ
มือที่เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว สายตาจับจ้องอยู่ที่ลายผ้าอย่างมีสมาธิ ไหมเส้นแล้วเส้นเล่าพุ่งผ่านไปบนกี่อย่างสม่ำเสมอ ดังเป็นจังหวะ จนเกิดเป็นผ้าที่มีลวดลายงดงาม
ป้าก็ภูมิใจของป้า ป้าก็ได้สอนรุ่นหลังได้บ้าง อย่างน้อยๆก็มีคนเรียนรู้กับป้าเก้าคนสิบคนก็ยังดีที่ว่าเขาพอไปประกอบอาชีพได้นะ ป้าก็ภูมิใจตัวนี้และป้าก็ภูมิใจที่ว่าคุณแม่ได้สอนให้ป้า ดีกว่ามันไม่ได้สอนกันเลยถ้าไม่ได้สอนก็คือหายไปหมดแล้ว และป้าคิดว่าจะสอนลูกต่ออย่างน้อยลูกเขาก็จะได้ภูมิใจว่าเขาได้เรียนไว้เล็กๆน้อยๆก็ยังดี
ผ้าไหมพุมเรียงในวันนี้ยังคงมีผู้สืบทอดอย่างต่อเนื่อง เป็นความภูมิใจอยู่ลึกๆของครูหวันมะที่ได้ถ่ายทอดความรู้ทางเทคนิคการทอผ้าพุมเรียงนี้ไว้ให้กับแผ่นดิน เพราะทั้งหมดนี้คือลมหายใจที่ครูหวันมะนุ้ยหมีม ครูศิลป์แห่งผ้าทอพุมเรียง ผ้าทอเอกลักษณ์ของภาคใต้ได้ถ่ายทอดไว้แล้ว